พระคุณท่านนายอำเภอขุขันธ์เป็นอย่างยิ่งได้ออกเยี่ยมราษฎรช่วยเหลือ ประชาชนที่ประสบปัญหาขุขันธ์ประสานงานส่งตัวไปตรวจ พันธุกรรมตกหล่นทางทะเบียนราษฎร์เมื่อวันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่โรงพยาบาล การช่วยเหลือประชาชนตามอำนาจหน้าที่ขององค์กรบริหารส่วนตำบลจะกง
ค่ะ รายชื่อต่อไปนะคะที่ได้มอบเครื่องอุปโภคบริโภค
พี่น้องจิตอาสา
ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะ หลังจากนั้นก็จะเดินทางไปมอบให้กับผู้ยากไร้
ถูกต้องตามกฎหมาย คุณพ่ออายุแปดสิบ ตั้งแต่เริ่มก่อสร้าง บ้านหลังใหม่ให้กับคุณพ่อ
ยังไม่ถอดแมส
เยี่ยมคุณลุงเยี่ยมเยี่ยมใจเนี่ย
ได้มันไม่เต็ม